รถคันนี้เป็นบทพิสูจน์ครับว่าเราสามารถชุบชีวิตจากซากรถที่ไม่มีมูลค่าใดๆเลย มากลายเป็นรถไฟฟ้าที่มีมูลค่าลดมลภาวะดีต่อสิ่งแวดล้อม ตอนนี้ประเทศไทยพร้อมแล้วครับที่จะก้าวข้ามจากรถสันดาปมาสู่รถไฟฟ้าครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับรถประจำทาง ev bus หรือรถประจำทางไฟฟ้านั่นเองครับ ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนารถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ มาติดตามรับชมกันเลยครับ
ที่มาที่ไปของรถไฟฟ้าคันนี้เกิดจากโครงการที่ต้องการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการในประเทศไทยให้สามารถศึกษาและผลิตรถไฟฟ้าได้ด้วยตัวเองในประเทศ โดยที่เกิดจากการส่งเสริมจากสามการไฟฟ้าร่วมมือกัน ก็ตั้งแต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ภูมิภาค นครหลวง ให้ทุนมา ส่วนขสมกจะให้ซากรถ ซากรถในที่นี้คือรถปลดระวางที่ไม่ได้ใช้แล้วจอดอยู่ในยาร์ดเอากลับมาเพื่อทำการพัฒนาให้มันกลายเป็นรถไฟฟ้าจริงๆ จากรถสันดาปเดิมที่ไม่มีมูลค่าละกลายเป็นรถที่มีมีมูลค่าขึ้นมาทันที โดยที่สวทช.เข้ามาช่วยในส่วนของการดูแลบริหารโครงการส่วนสำคัญของรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เหมือนกับรถไฟฟ้าทั่วๆไปทุกๆคันข้อที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของตัวถัง ข้อที่สองจะเป็นเรื่องของระบบมอเตอร์ ข้อที่สามจะเป็นเรื่องของระบบแบตเตอรี่ สุดท้ายก็คือระบบ อี ซี ยู ที่คุยกับทุกส่วนรวมกัน ทั้งหมดเนี้ยถ้าทุกคนรู้จักศึกษาลงในแต่ละส่วนเป็นอย่างดี คุณจะขับรถไฟฟ้าได้อย่างมีความสุขทุกๆคันครับที่ปรึกษาก็จะมีทั้งมหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สุรนารี ราชภัฏโคราชและมอเกษตร ซึ่งเข้ามาในแต่ละส่วนเนี่ยอาจจะเข้ามาในมุมที่แตกต่างกันเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาจากระบบที่เขามีเดิมจากอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะมี อี ซี ยู หนึ่งตัวครับซึ่งเป็นหัวใจหลัก อี ซี ยู ตัวนี้จะเป็นตัวคุยกับทุกอุปกรณ์ และเป็นตัวสั่งการทุกอุปกรณ์ควบคุมเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการใช้งาน เช่นลมตกผมก็มีทำระบบเตือนออกมา มีเตือนด้วยเสียงเตือนด้วยหน้าจอ ระบบแบตเตอรี่ มี ความร้อนระบบความร้อนต่างๆ ระบบควบคุมทุกอย่างจะผ่าน อี ซี ยู ทั้งหมดครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ ถูกเขียนโดยนักศึกษาไทยครับ โดยที่ผมเข้าไปร่วมในการวางโปรแกรมทั้งหมด เพื่อที่ให้รถออกมาสมบูรณ์ครับ ขั้นตอนเนี่ยหลักๆผมเอาตัวถังซึ่งเสื่อมสภาพออกก่อน เสร็จแล้วเราก็เริ่มมีการ ปรับปรุงโครงสร้าง ช่วงล่างต่างๆ ซึ่งหมดหมดสภาพตามอายุก็เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไร เสร็จแล้วก็มีการดีไซน์ตำแหน่งการวางเครื่องยนต์เพื่อไปทดแทนเครื่องเดิม หลังจากนั้นก็วางระบบ มีการออกแบบตัวถังใหม่ มีการ วางระบบ อี ซี ยู logic ต่างๆของตัวรถ ซึ่งทำให้รถใช้งานแล้ว ไม่ได้มีปัญหาในการขับ รถสามารถวิ่งได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเนี่ยคือรถไฟฟ้านะ มันจะต้องวิ่งไม่ดีเท่าดีเซลหรืออะไร พวกนี้อยู่ที่การจูนครับ ถ้าจูนดีๆ รถวิ่ง สบายครับ เหมือนกับรถดีเซลเลย แต่ข้อดีไม่มีมลพิษเลยครับ ครับ ส่วนที่เราทำเนี่ยมีตั้งแต่การออกแบบภายนอก ตั้งแต่หน้ารถจนถึงท้ายรถ ซึ่งเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมด งานนี้เป็นงานเปิด prototype ฉะนั้นเนี่ยเรื่องไฟหน้าเรื่องอะไรผมก็ไม่ได้ใช้ไฟบัสทั่วไป มีการออกแบบเอง ข้างในเป็นพวก แอล อี ดี เพื่อประหยัดในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใช้งานนะครับ ส่วนของการออกแบบการวางรอบตัวเนี่ย น้ำหนักแบตเตอรี่ สอง ตัน แปด แพ็ค ก็จะถูกกระจายออกเพื่อให้น้ำหนักมันสมดุล จะมีวางอยู่บนล้อหน้าชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดที่เหลือจะอยู่ด้านท้ายกระจายออกไปเนี่ยน้ำหนักจะลงล้อหน้าอยู่ สี่ ตัน ล้อหลัง แปด ตัน สรุปแล้วน้ำหนักจะลงอยู่ที่ล้อละ สอง ตัน ซึ่งอยู่ตามกฎหมายขนส่ง ทำให้รถสมดุลทั้งคันครับ ถ้าเกิดน้ำหนักรถไม่สมดุลเนี่ยปัญหาที่ตามมาเวลาเลี้ยวหรือเวลาเดินทางเนี่ย มันจะทำให้โคลงเคลงหรืออาจจะเสียสมดุลไปได้ ส่วนตรงเนี้ยจะแสดงให้เห็นว่าผมมี แบตเตอรี่ใหญ่ มีแบต auxiliary เหมือนกับรถเล็กทั่วๆไป ลักษณะรถจะเหมือนเหมือนกันเลยฮะ แบตจะถูกกระจายด้านนี้หลังล้อ ส่วนด้านท้ายรถเรามาดูกันครับว่าจะมีอุปกรณ์ต่างๆ แทนที่ตัวเครื่องยนต์เดิม ก็จะมีตู้แปลงไฟสำหรับชาร์จ มีอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับแบตเตอรี่ พวกแบตเตอรี่อีกสองแพ็ค อุปกรณ์หล่อเย็น รวมถึงด้านนี้จะมีอุปกรณ์สำคัญอีกชิ้นหนึ่ง ส่วนของ ตัว control ไฟ ยี่สิบสี่ และตัว control อุปกรณ์ย่อยอื่นๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ หลายๆส่วนคนไทยทำด้วยครับ ไม่ได้ซื้อจากต่างประเทศ ผมจะพาเข้าไปชมภายในรถนะครับ การออกแบบทั้งหมดเนี่ย ถูกวาง เพื่อให้เหมาะสมกับ ระบบที่ถูกดัดแปลงไปนะครับ ตั้งแต่หน้าคอนโซล ระบบ ควบคุมเดิม กระพวงมาลัยเดิม ไฟเลี้ยวเดิมทุกอย่างเดิม แต่หน้าจอที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอล เป็นสกรีนดิจิตอล แล้วส่วนของภายในต่างๆ เรื่องเกียร์เรื่องอะไรเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปจะเป็นเกียร์ออโต้ มีแค่สามปุ่มครับ control จบเลย ทีนี้ระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรถการวางแบบเนี่ย เนื่องจากเราต้องการสร้างความสมดุลในตัวรถเนี่ย เราก็เลยจะมีแบตเตอรี่อยู่บนตัวรถทั้งหมดสองแพ็ค เพื่อกระจายน้ำหนักมาอยู่ด้านหน้าครับให้สมดุล วัสดุภายในถูกทำเองในโรงงาน ฉะนั้นอันเนี้ยคือ สิ่งที่คนไทยจะได้ครับ รวมถึงเบาะผู้โดยสารก็ใช้โรงงานในประเทศครับ ทุกอย่างมูลค่าจะกลับเข้ามาสู่ประเทศค่อนข้างเยอะครับ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เราก็จะมีการออกแบบรวมถึงการวางต่างๆ เพื่อซ่อมบำรุง ที่เห็นอยู่ที่พื้นก็จะมีพวก พื้นสำหรับเปิดเพื่อซ่อมบำรุงมอเตอร์ หรือระบบ control มอเตอร์ก็จะถูกซุกซ่อนมา ทั้งหมดนี้ก็จะดูเรียบ และเอาจริงๆครับรถคันนี้ ด้านท้ายจะ ไม่สูงเท่ากับรถโดยสารปกติเดิม เนื่องจากว่าเครื่องหายไปพื้นเราระดับลงมาได้เยอะเลยครับ
หนึ่งสองสามเข้า
ครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตระบบขับเคลื่อนต่างๆ กับ เรื่องของระบบหน้าจอที่เราเห็นนะครับ ขณะนี้ตอนนี้ รถเปิดอยู่ สิ่งที่เราจะตามมาก็คือระบบตรงนี้จะมีระบบเตือนทั้งความร้อนต่างๆ แบตเตอรี่ที่เป็นอยู่แบตเตอรี่ที่มีอยู่ขนาดเหลือเท่าไหร่ โวลต์อยู่เท่าไหร่ เกียร์อยู่เกียร์อะไร แล้วก็บอกความเร็วรวมถึงกระแสที่ใช้ ครับ ทั้งหมดรถคันนี้วิ่งมาแล้วครับ จะหมื่นโลแล้วครับ ที่เราวิ่งทดสอบวิ่งมา รับประกันครับ ยังไม่เจอปัญหาครับ เจอปัญหาก็จะเป็นเล็กน้อย ตรงนี้จะเป็นพวกกล้อง ที่ใช้ดูรอบรถนะครับ ก็จะเห็นทั้งภายในภายนอกด้านหลังด้านข้าง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกระบบ control ป้ายต่างๆ หรือไฟในรถนะครับ ก็จะมี ไฟหลังคาไฟทั่วรถนะครับ ส่วนด้านนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเราเป็นการพัฒนาเอง สามารถ custom ในเรื่องของระบบการชาร์จได้ควบคุมที่ อี ซี ยู สั่งให้ชาร์จที่กระแสสูง หรือถ้าเป็นตู้ชาร์จขนาดเล็ก ก็สามารถสั่งให้ ชาร์จกระแสต่ำได้ เพื่อที่ฉุกเฉินเราสามารถไปชาร์จตู้เล็กๆได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเบรกมือ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องขับเคลื่อนนะครับ โดยที่ผมวางโปรแกรมไว้เนี่ย รถจะไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เอง ยกเว้นเราต้องเหยียบเบรกก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วเราถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้ ดูที่หน้าจอครับ จาก N จะกลายเป็นศูนย์ความเร็วรถพร้อมที่จะเดินทางครับ และด้วยความที่เราออกแบบเป็นรถโดยสาร สิ่งที่เราต้องคิดลำดับแรกความปลอดภัย ความปลอดภัยจะตามมาด้วย ปล่อยเบรกรถจะไม่วิ่งครับ ผมเซตเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เซตกราฟให้มันไล่ความเร็วช้า ไม่ต้องออกตัวเร็ว เราไม่ใช่รถเก๋งครับ แต่ถ้าทำงั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ความอันตรายมาครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดต่อครับ ถัดมาผมจะลองพาขับทัวร์รอบๆดูนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยการที่จะก้าวข้ามจากรถสันดาปรถ ไอ อี ซี เดิมเนี่ยเข้ามาสู่รถไฟฟ้า สิ่งที่ผมมองว่าทุกคนต้องปรับตัว เพื่อที่จะมาใช้งานรถไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยข้อที่หนึ่งอาจจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพราะรถไฟฟ้ามันจะมีเรื่องระบบข้อจำกัดต่างๆ ที่คนที่จะใช้จะต้องมีการเปิดรับและศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้นของใหม่ดีครับ แต่ดีที่สุดคือผู้ใช้ก็ต้องรู้ว่ารถมีข้อจำกัดตรงไหน ข้อควรระวังตรงไหน ซึ่งมีความแตกต่างจากรถสันดาปเดิม คือผมใช้คำนี้ครับว่าแบตเตอรี่ทั้งหมดตอนในรถคันนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาว วิ่งแบบบขส.ต้นทางปลายทางวิ่งได้เกิน สองร้อย โลครับ แต่ถ้าวิ่งแบบขสมก.ระยะทางอาจจะเหลือสัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะมีการจอดเร่งจอดเร่ง ทีนี้ถามว่ารถคันนี้ชาร์จได้เร็วแค่ไหน ผมก็ต้องตอบก่อนว่าโดยระบบชาร์จที่ผมมีบนรถเนี่ย มันชาร์จได้ที่กระแส ร้อยกิโลวัตต์อาวซึ่งร้อยกิโลวัตต์อาวก็อยู่ประมาณสามชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้เร็วกว่านี้โอเคครับถ้ามีที่ชาร์จที่กิโลวัตต์อาวสูงกว่านี้เนี่ยเราก็จะได้เร็วขึ้นครับ ประโยชน์ของการที่เราแปลงรถเครื่องยนต์เดิมมากลายเป็นรถไฟฟ้า ข้อที่หนึ่ง ผู้บริโภคเลยนะครับผู้บริโภคเนี่ยจะได้รับรถที่ไม่มีมลพิษออกไปวิ่งบนท้องถนนซึ่งในเมืองที่เรื่องฝุ่นเรื่องมลพิษเยอะแยะเนี่ย ความเหม็นดีเซลต่างๆเนี่ยจะหายไปทันที ครับ ข้อที่สองคนอาจจะไม่มั่นใจว่าเอ้ยมันทำแล้วมันได้ประโยชน์จริงไหมรถคันนี้ถูกทดสอบแล้วครับโดยขสมกวิ่งในรูทจริง ก็สามารถวิ่งรับส่งผู้โดยสาร ได้ตามเป้าหมายครับ ข้อที่สาม ซากรถแทนที่จะต้องทิ้งเป็นขยะมากมายมันสามารถกลับมาใช้ประโยชน์เหมือนกับชุบชีวิต ซากรถให้มันมีประโยชน์ขึ้นมา ข้อที่สี่แน่ๆครับ เกิดการสร้างงานเกิดมูลค่าการผลิตในประเทศไทยอย่างมากมายครับ
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ หรือมีข้อเสนอแนะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ